คลิปนี้พี่จะบอกวิธีการ craft อาหารหรือว่า craft ไอเทมลับสำหรับ map Blox Fruits โอเคทำยังไง เดี๋ยวไปดูกันอันดับแรกเลย สิ่งที่น้องๆต้องมีเลยก็คือไม้ไม้นี่เลย ไม้นี่ก็คือหาได้จากทั่วไปก็คือเราใช้ skill หรือว่าใช้ดาบหรือว่าใช้กีตาร์ในการไปฟันไม้ เราก็จะได้ไม้นี้มา และต่อมาก็ให้น้องๆกดตรงนี้ไปหนึ่งที เพื่อที่จะสร้างกองไฟนี่กองไฟแบบนี้เลย เพื่อจะมาทำอาหารหรือว่า craft อาหารนั่นเองและอาหารหรือว่าไอเทมลับที่สามารถ craft ได้ก็จะมีประมาณนี้ และแต่ละอันก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันออกไป เดี๋ยวคลิปหน้าพี่ค่อยมาบอกความสามารถของแต่ละอันดีกว่านะ และวิธีการ craft ก็ไม่ยากเลยก็คือให้เราไปตกปลานี่ใช้ปลาอีกแล้วนะ ก็คือใช้ปลาจากที่เราตกนั่นแหละมา craft เราจะ craft อันไหนก็ได้ เลือก craft อันไหนก็ได้เลย พี่ craft มา 1 อัน 2 อันนะโอเค เดี๋ยวพี่เปิดใช้อันนี้ให้ดูก่อนละกันว่า ความสามารถของเขาคือยังไงบ้างประมาณไหนนี่ พี่ craft มาประมาณ 3 อันเดี๋ยวพี่จะเปิดใช้เป็นกล่องสมบัติแล้วกันนะ และวิธีการใช้งานก็ไม่ยากให้เรากดใช้งาน และเขาก็จะเด้งเข้ามาแบบนี้นะในตัวเรา และเรากดไปอีกทีหนึ่งกดว่าใช้ก็ได้ หรือเราจะวางให้เพื่อนก็ได้นะ อันนี้ได้หมดและนี่มันจะเปิดทำการให้เรากินแบบนี้เลย
Wow.
และอันนี้คือความสามารถของเขานี่เราจะสามารถเห็นกล่องตังหรือว่ากล่องสมบัติที่มันตกอยู่ตาม map ก็คือที่มันวางอยู่ตาม map นั่นแหละเหมาะมากๆนะสำหรับคนที่ไม่ชอบฟาร์ม ชอบแบบว่าเก็บตังค์จากกล่องสมบัติหรือว่าเอาไว้ตียูรุจิ๋วอะไรแบบเนี้ยที่มันได้แก้วได้อะไรได้ถ้วยอ่ะประมาณนั้นเลย และส่วนน้องๆคนไหนที่ยังไม่ได้ craft แล้วอยากจะลอง craft และรู้ว่าอันไหนมันมีความสามารถอะไรบ้าง ก็อย่าลืมคอมเมนต์ทิ้งเอาไว้ข้างล่างได้เลย